ก็จำว่ามึงเจอไร ถ้ามาพี่เจอไร
จังสันค่ะ
ตอดสั้นกับแต่ว่าเดี๋ยวที่จังจันคือปนัน
จังสันนะคะชื่อหยังคะ
เจอทองกับ
สื่อทองเนาะ
ทองใจๆก็ไม่ใจต้องเนาะ บ้าใครเปรตนะ
คนหลังชื่อหยังจากคนหลังนั่นค่ะ
แอดพีช เจอแก้วกับ
สื่อจอก
แก้วกับไม่ใจจอก อีแตกบาตีนเอานั่น อย่าไปจ้า เจอโตกับไม่เคยตาม ตำตาเลยคุยตอบ ปักลอก็ตาม เฮ้มันยืนนานไม่เคยตามบอกเองเลย มาแล้ว
คนนี้สื่อทองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
หน้าตาหน้าฮักไหลนะคะ
ครับ
เป็นตาฮักเถอะเนาะ
จ้า ไม่รู้ปักเลย
ภาษาอีสานนี่บ่เว้าบ่ได้บ่คะ
ไอ้ไรวะ
ภาษาอีสานนี่เว้าบ่ได้บ่ ไม่ได้เลย
บ่อยไร
เว้าบ่ได้บ่อีสานบ่
ป่ามึงแรกไม่เป็นเออกับพี่แรกไม่จับลงปัจจัยสั้น
เป็นหยังบ่ฮัดเว้า
ไอ้ไรวะ
บ่ฮัดเว้า
ให้ว่าวนไม่ปังอัดเด้อ บาท น้อง
ค่ะ
น้องจิ้นมาอยู่นานแล้วไหมมาอยู่เมืองใต้
อุ้ยมาอยู่โดน10 ปีแล้วค่ะ
มาโดน10 ปีครับอ้าวมาอยู่นาน10 ปีเดี๋ยวนี้ แรงแรงแรงแล้วตกวงตาเฟสได้เบือ ไอ้กาบุญเลยตา ห้อยมา
ดีใจหลายหลายได้มาฮอดกาญจนดิษฐ์มื้อนี้เนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เคยมาเนาะ
ครับร้อย จริงภาษาอีสานน้องช่วยสอนให้พี่
ได้อยู่ค่ะน้องสิหาไทยเนาะค่ะ
ครับ
ถามมาโลดถามมาโลดสิ อยากฮู้อันหยังถามมาโลด
ไม่รู้นะครับรู้น้อยหรอกตั้มแกนะ ภาษาอีสานน้องตะว่ามะละกอ
มะละกอนี่บักหุ่งค่ะ
บักกุง มันรอยร้อยตัวบักกุงเคยเลยบักกุง จะเดินรถก็เคยบักกุงนั่นเลยกู
มะละกอนี่บักหุ่งเนาะค่ะ
ครับ ตอนนู้นน่ะน้องนุ่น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 
ขนุนนี่บักมี่ค่ะ
ขนุนบักมี่
ค่ะ
ถ้าอย่านัดอะน้อง
บักนัด
อย่านัดบักนัดแล้วตัวว่าอย่านัด
กะยานัดนั่นแหละค่ะเหมียนกันเนาะ
อะไรก็
เหมียนค่ะ
แล้วไม่รัดเลยก็เป็นอย่างแต่เมียนว่าเหมือนกันนี่ ตาว่า ชมพูวะเนาะ
ชมพู่นี่บักสีดาค่ะขนมจีนนี่ข้าวปุ้น ขนมจีนเพิ่นเอิ้นว่าข้าวปุ้น
อ๋อขนมจีนข้าวปุ้นถ้าว่าใบชาพลู
ผักขี้เลิน
อ๋อผักกีเลิน ตา คือชมพู่
ชมพู่นี่บักสีดาค่ะ
ชื่อห้ามชมพู่บักสีดา ไม่เห็นไม่เล่นว่าเขาอยากวรนุชเนี่ยบางนี่ก็เป็นชื่อเนี่ย คนนั้นคนหนึ่งเดียวยืนเดียวลังโรงเคยวรนุชเลยนี่อ้าวเป็นแรกนะจ๊ะ บ้าทุก ห้ามเลย นะน้องนะ
ค่ะ
ถ้าว่าจิงกาเนาะ
กิ้งกาเอิ้นว่ากระป๋อม
กระป๋อม
บ้านอ้ายมีบ่คะกระป๋อม
มีครับ
มันคืออันหยังคะ
คือบ่ได้ตั้งป่าจางนั่นครับ กระป๋อมครับ
อยู่ไสคะ
อยู่ที่มือครับ อันหัวแตกหนามข้าวเลยครับ
เฮ้ยหวังบ่ถือกล่าก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ปรบมือจักหน่อยเด้อค่ะ ขอบคุณหลายค่ะ
น้ำท่วมบ้าน พาเมียขึ้นไป